หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ เจ็ดสิบแปด ผ้ากาสาวพัสตร์สองพันผืนบนเขาคิชฌกูฏ บ่ายวันหนึ่ง ขณะพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเดินจงกรมไปตามเนินเขา พระภิกษุสองรูปกำลังหามพระเทวทัตเพื่อมาขอเข้าเฝ้า หลายปีมานี้สุขภาพของพระเทวทัตทรุดโทรมลง บัดนี้เมื่อใกล้มรณภาพ ท่านปรารถนาจะได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าสักครั้ง ท่านมีสาวกเหลือเพียงหกรูปเท่านั้น ท่านสูญเสียแม้กระทั่งผู้สนับสนุนคนสำคัญที่สุดเมื่อไม่กี่ปีมานี้เอง พระโกกาลิกะผู้เป็นสหายใกล้ชิดที่สุดของพระเทวทัตเพิ่งมรณภาพไปก่อนหน้านี้ด้วยโรคผิวหนังประหลาดชนิดหนึ่ง ในช่วงปีสุดท้ายของพระเทวทัตที่ขยาศีรษะ ท่านมีเวลาอยู่ลำพังคนเดียวมากขึ้นที่จะสำรวจตรวจสอบกรรมต่างๆของท่าน เมื่อทรงทราบว่าพระเทวทัตประสงค์จะเข้าเฝ้า พระองค์จึงเสด็จกลับไปยังพระกุฏิในทันทีเพื่อต้อนรับผู้มาเยือน พระเทวทัตอ่อนล้าเกินกว่าจะยันกายลุกขึ้นนั่งได้ ท่านมีกำลังเพียงแค่พอพูดได้เท่านั้น ท่านมองพระพุทธองค์พร้อมกับพนมมือขึ้น ร่างสั่นเทาด้วยความเจ็บปวดสาหัส แล้วเปล่งวาจาว่า ข้าพเจ้าขอถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง พระบรมศาสดาทรงวางพระหัตถ์บนหน้าผากของพระเทวทัตอย่างอ่อนโยน พระเทวทัตได้ถึงแก่การกิริยาในวันนั้นเอง ในช่วงฤดูร้อน ท้องฟ้าสว่าง สีน้ำเงิน ขณะพระพุทธองค์ทรงเตรียมการออกจาริกต่อไป ก็พอดีพนักงานนำสารของพระเจ้าอชาตศัตรูมาถึง เขาคือวัสการ เสนาบดีฝ่ายกิจการต่างประเทศของพระราชา วัสการได้รับพระบัญชาจากพระราชาให้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ทรงทราบพระประสงค์ของพระองค์ที่จะส่งกองทัพไปยึดครองแคว้นวัชชี อาณาจักรที่ตั้งอยู่ทางเหนือของแม่น้ำคงคา ก่อนจะยกทัพไปโจมตีวัชชี พระราชาทรงมีพระประสงค์จะกราบทูลถามว่า พระพุทธองค์ทรงมีพระดำริเกี่ยวกับแผนการของพระองค์อย่างไร พระอานนท์อยู่ณที่นั้นด้วยในขณะนั้น ท่านยืนอยู่เบื้องพระปฤษฎางค์ของพระบรมศาสดาและถวายงานพัดให้พระองค์ พระพุทธองค์ทรงหันไปทางพระอานนท์แล้วตรัสถามว่า ดูกรอานนท์ ท่านยังได้ยินว่าชาววัชชีหมู่มาก ยังหมั่นประชุม อภิปรายปัญหาบ้านเมืองกันอยู่เนืองนิดหรือไม่ พระอานนท์ทูลตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาว่าชาววัชชีหมู่มาก ยังมาร่วมประชุมอภิปรายสถานการณ์บ้านเมืองอยู่เนืองนิด ดูกรอานนท์ ถ้าเช่นนั้นวัชชีก็ยังรุ่งเรืองอยู่ และจงบอกตถาคตสิว่าชาววัชชียังมีน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในระหว่างประชุมร่วมกันหรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาว่าชาววัชชียังคงยินดีกับความร่วมมือเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ถ้าเช่นนั้นวัชชียังคงรุ่งเรืองดีอยู่ อานนท์ จงบอกสิว่าชาววัชชียังคงเคารพและทำตามตัวบทกฎหมายของบ้านเมืองอยู่หรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาว่าชาววัชชียังคงเคารพและปฏิบัติตามตัวบทกฎหมายทั้งปวงของพวกเขา ถ้าเช่นนั้นวัชชีต้องเจริญรุ่งเรืองแน่นอน อานนท์จงบอกซิว่าชาววัชชียังเคารพและเชื่อฟังผู้นำผู้ทรงธรรมหรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพเจ้าได้สดับมาว่าชาววัชชียังเคารพและเชื่อฟังผู้นำผู้ทรงธรรมดีอยู่ ถ้าเช่นนั้นบ้านเมืองของพวกเขาย่อมต้องเจริญรุ่งเรืองอย่างแน่นอน อานนท์ ท่านเคยสดับว่ามีการข่มเหงสตรีและอาชญากรรมความรุนแรงอื่นๆในวัชชีหรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า แทบจะไม่มีการข่มเหงรังแกสตรีหรืออาชญากรรมความรุนแรงอื่นๆในบ้านเมืองของพวกเขาเลย ถ้าเช่นนั้นวัชชีย่อมต้องรุ่งเรืองสืบไป อานนท์ท่านเคยได้ยินว่าชาววัชชียังคงปกป้องและรักษาสถูปเจดีย์ของบรรพบุรุษของพวกเขาอยู่หรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า มีผู้กล่าวว่าชาววัชชียังคงปกป้องและรักษาสถูปเจดีย์ของบรรพบุรุษของพวกเขา ถ้าเช่นนั้นวัชชีย่อมยังคงรุ่งเรืองต่อไป อานนท์ ท่านเคยได้สดับว่าชาววัชชียังคงเคารพถวายจตุปัจจัยและศึกษาธรรมกับครูทางจิตวิญญาณผู้บรรลุอริยมรรคหรือไม่ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ชาววัชชียังคงเคารพถวายจตุปัจจัยและศึกษาธรรมกับครูทางจิตวิญญาณผู้บรรลุอริยมรรคแล้ว อานนท์ ถ้าเช่นนั้นย่อมแน่นอนว่าแคว้นวัชชียังคงรุ่งเรือง ดูกรอานนท์บางคราวตถาคตมีโอกาสได้พูดคุยกับผู้นำของวัชชีเกี่ยวกับหลักปฏิบัติเจ็ดประการเพื่อสร้างบ้านเมืองให้มั่งคั่ง หลักการนี้มีชื่อว่าวัชชีอปริหานิยธรรม อันเป็นหลักแห่งความไม่เสื่อมถอยเจ็ดประการ ได้แก่ หมั่นประชุมพร้อมเพรียงกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เคารพกฎหมายที่ได้บัญญัติไว้แล้ว เคารพและปฏิบัติตามผู้นำผู้ทรงธรรม ไม่ข่มเหงรังแกสตรี และไม่ก่ออาชญากรรมความรุนแรงอื่นๆ ปกป้องรักษาสถูปเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของบรรพชน และเคารพครูบาอาจารย์ผู้บรรลุอริยมรรค เมื่อชาววัชชียังคงยึดถือปฏิบัติตามหลักการทั้งเจ็ดประการเหล่านี้ บ้านเมืองของพวกเขาย่อมยังคงความรุ่งเรืองอยู่อย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้ตถาคตจึงเชื่อว่าย่อมเป็นไปไม่ได้ที่มคธจะมีชัยชนะเหนือวัชชี เสนาบดีวัสการกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า หากชาววัชชีปฏิบัติตามหลักเจ็ดประการนี้เพียงข้อเดียว บ้านเมืองของพวกเขาก็รุ่งเรืองแล้ว ข้าพเจ้าไม่คิดว่าพระเจ้าอชาตศัตรูจะทรงสามารถทำสงครามเอาชนะวัชชีด้วยกำลังและอาวุธเพียงอย่างเดียว วิธีเดียวที่พระราชาจะทรงเอาชนะวัชชีได้ ก็ต่อเมื่อทรงหว่านเมล็ดแห่งความแตกแยกเข้าไปในหมู่ผู้นำวัชชี ข้าพเจ้าขอกราบขอบพระทัยพระผู้เป็นเจ้าที่ทรงให้คำแนะนำ ข้าพเจ้าขอกราบทูลลากลับในบัดนี้เพื่อทำภารกิจของข้าพเจ้า หลังจากเสนาบดีวัสการจากไปแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหันไปทางพระอานนท์แล้วตรัสว่า วัสการรู้วิธีวางแผนการแล้ว ตถาคตเกรงว่าในภายภาคหน้า พระเจ้าอชาตศัตรูจะทรงส่งกองทัพไปรบกับวัชชีจริงๆ